อันนี้บอก trick เพิ่มให้นะ พอชั้นสองปุ๊บเดี๋ยวไปซื้อตึกไกลๆก็ไม่ได้กำไรเยอะ หนึ่ง ชั้นสอง ข้อสอง ใกล้ตลาดหรือทางออก ตึกของเคหะมันแบบสองร้อยตึก ถ้าคุณไปอยู่มุมในนู่นเลยคนขายอะขายไม่เท่ากัน แต่ถ้ากรมบังคับคดีอะขายเท่ากัน
อืม
เพราะเขาไม่ได้มองเรื่อง location ประเมินแต่สภาพตึกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณซื้อชั้นต่ำได้ แล้วซื้อหน้าๆได้เนี่ยกำไรมากกว่าข้างหลัง
แน่นอน
สามสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน ส่วนตัวพี่นะเริ่มแรกสุดเวลาลงทุนลงทุนเคหะ คือเรารู้สึกว่าเราลงทุนกับคนที่เขาไม่ได้มี mindset ที่จะซื้อคอนโด คือคนที่จะเป็น segment คอนโดเขาจะ
ถามเลย
คิดเยอะระหว่างซื้อหรือเช่า ถูกป่ะสมมติวันนี้กระแตจะไปอยู่คอนโดแยกออกมาแยกตัวออกมาจากบ้านอ่ะ
อืม
อุ้ยสุดท้ายแล้วอยู่ตรงเนี้ยซื้อดีกว่า เท่ากับเราก็หาผู้เช่ายาก แต่ถ้าคุณซื้อเคหะ คนเงินเดือนน้อยหน่อย เช่าเคหะ สามพัน สองสามพันอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้คิดจะซื้อไง เพราะฉะนั้นมันจะปล่อยเช่าง่ายมาก แต่ก็ต้องบอกว่า turnover มันเร็วมาก ความหมายคือวันนี้ประกาศอ่ะ พรุ่งนี้มีคนเช่าแล้ว แต่ไอคนเช่าเนี้ยอาจจะอยู่แค่ห้าเดือนหกเดือน
อืม
ก็ย้ายไปที่ใหม่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เคหะ คนไม่ค่อยอยากเล่น เพราะว่าเหนื่อย คุณปล่อยห้องหนึ่งอ่ะ สองสามพันใช่ป่ะ คุณได้กำไรเต็มที่นะแบบพันห้าสองพันต่อห้องใช่ป่ะ คุณจะได้หมื่นหนึ่งต้องมีห้าห้องสิบห้องอ่ะมันเหนื่อย
อืม เยอะ
แต่รู้จักอยู่คนหนึ่งที่ทำเป็นเพื่อนพ่อ เขาเริ่มทำไปตั้งแต่เขาทำงาน แล้วก็เริ่มซื้อเก็บ ปัจจุบันนะตอนนี้ประมาณสักสี่ห้าสิบแล้ว มีอยู่ประมาณสามสิบห้อง เท่ากับว่าถ้าห้องละ สามพัน เออเขาก็ได้แสนหนึ่งแล้วนะ
อืม
แล้วเคหะเนี่ยเก็บง่ายกว่า เพราะว่าเราซื้อง่าย เพราะว่ามันต่ำ จำที่บอกว่าล้านละหมื่นได้ปะเคหะมันสี่แสนนะเท่ากับว่าเงินเดือนส่วนเหลือเราแค่ประมาณ
อืม อืม ก็ไม่ถึงล้าน
สี่พัน เองอะไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ เราก็ไปซื้อห้อง
เออ
แล้วคนมาเช่าเรา สามสี่พันก็พอๆเสมอตัว
นี่แน่ๆอืม
แล้วเราก็ได้ห้องด้วยอะไรเงี้ยเออ
เออเออ
อืมถ้าผ่อนถ้ามันจบก็คือห้องเราแล้ว
พอเรามีพอเรามีก็ sum zero ไง เรามีก็เอาไปปิด
อ่าไปโปะเรื่อยโปะเรื่อย
เราก็ได้ห้องมาเออ จบ
เออเรื่อย
งั้นคือค่อยๆทำแบบเนี้ย
อืม
ชิลกว่าเหนื่อยน้อยกว่า เสี่ยงน้อยกว่า
อืม อืม
ๆอืม
ต้องบอกว่าเทรนด์นะวันนี้นะ เดี๋ยวแม่งถ้าแบบ
อืม
ใช่
อีกห้าปีสิบปีก็ดราม่าอยู่ดีแหละ ก็ถ้าเทรนด์นะวันนี้
เออ
อืม
แบบนี้ส่วนส่วนตัวพี่นะลงทุนเงี้ยคุ้มกว่า
อืม